ไอ้ทรงเนี่ยมาที่สุดแล้ว เฮ้ยมีอาชีพด้วยเว้ย เออเลือกได้เหรอวะ
เอ้า
อ๋ออาชีพเริ่มต้น <laughs> คนโหดเลย มันต่างกันยังไงวะเนี่ย นี่อันนี้ดีกว่า นี่เอ้ยไม่เอา ไอเสือร้ายเซนตาคลอส
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
นี่ มาแล้วกลัวถึกมาก เอ้ยลืมใส่ของ
เอ้า
<laughs> ไม่เป็นไรไม่มีของไม่เป็นไร เดี๋ยวมึงเจอนักพุ่งหัวในตำนาน
โอ้ย
<laughs> นักพุ่งหัวในตำนานเฮ้ย ให้กูทิมหน่อย
เฮ
ทิมห้น่อย
ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะโอ้โห ไอเสือร้ายไอ้เหี้ย
ไอเสือร้าย
ทำอะไรกูดูเลือดกูดิ
ตุ้มตุ้ม
เฮ
เฮ้ย้
ยกูว่าถึก
แรง
ไอ้ไอ้สอง
แล้ว สอง
อ้าว
แตะเกาะออนวิ่งแล้ว
ไอเสือร้าย
แล้วแม่งแล้วแม่งไม้แม่งโคตร
เจอกูได้สอง
ได้ไม้แม่งโคตรโกงอ่ะแล้วหุ้มเกาะอ่ะได้ไม้ได้ทออ่ะ
อันแน่ ฮันแน่ เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เหมือนจะเท่ไอ้สัส
ตะเลิด
เออเหี้ยโคตรแรงกูเป็นตัวดำปุ๊บกูตกทีเดียวตายเลยอะ
เออสอง
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยโอ้โห อือหือ ของแม่งโคตรขี้โกง
หมดแล้ว
จับงัดแม่งเลยสองอ้าว พุ่งชนแม่ง
ไปเอายามา
ไอ้เหี้ยเก๋าเลย
ยาตก
กูเงิบเลย ไปแบบแบบ แบบตัวประกอบฉากอะไอ้ยี่ พุ่งชนแม่ง
ไปเอายามา
ฟาดยังไงแดกยาดิ
ก็หาย
แหมด่านนี้มันช่างร้อนซะเหลือเกิน ร้อนนัก ออกมาวิ่งนอกบ้าน
เฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยเหี้ย
แก้ผ้าหน่อย
มันเก็บของ ก็ตาย อ้า
<laughs> ตัวจี๊ด
เวลาไอ้สัตว์ จะตายเลย
ฮันน่าทำเนียนตบให้ กูตบ
พุ่งนี้กระโดดพุ่งนี้
อัน ฮันน่า เฮ้ย
โดนนี่อ่ะ
โอ้โหโคตรแรงเลยโดนระเบิดทีนี่ไม่ต้องสืบ
มึงลองไปโดนระเบิดดิ
ก็เหี้ยแล้ว นั่นแน่คนล้มเอาใหญ่ ทีมแม่ง นี่ทีมเลย <laughs> ฟาดแม่งให้ เฮ้
เหี้ยแล้ว
ย ระเบิด ไอเสือ เอาของก่อน อ้าว เอาของ เผื่อมันมีของดีอยู่ในนี้ ระเบิด อุ้ย เอ้าโดนไฟไหม้ตาย ชีวิตอนาถเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง <laughs> เนี่ย
จะเอาใช่ปะ
ใส่ของด้วยเหรอ โด กลัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ เดี๋ยวก่อน โรโบคอปกลัว
เอาใช่ปะ
กู
เดี๋ยวให้กูยิงก่อนเอาไอ้เหี้ย ควยอะไรสัตว์
อู้อู้อู้
ใครจะเอามึงแหละไอ้แคระ ฮะ
โดดสูงตายไอ้ห่าเอา
อ้าวไอ้ไอ้งัดกับกูอ้าว
เอาเอา ไอ้สอง
ไอ้เจิงของงัด ของงัด
ไอ้สอง
ตบให้ ตบให้อุ้ยอ้าว
อุ้ย เอา อย่าบอกอะไรที่นี่อีกอันหนึ่งอะ
มันวางไม่หมดแล้ว ตบให้แม่จะตบให้แม่จะตบให้ แม่จะตบ แม่ตบ นี่มันยาในตำนานนี่แหวะ เอาแล้วเป็นที่หมายปรอง นั่นแน่ ฮันแน่ อ้าว ตายเลย ด่านอะไรเนี่ย แหมข้างล่างนี่มันร้อนเหลือเกิน
โอ้โห
มาแล้วเฮ้ยของเล่นของเล่นด้วยเล่นด้วย
เออ
เล่นด้วย หวงเหรอจัดเล่นด้วยเตี้ย
กูยังไม่ยิงเลยสัตว์
อุ้ยเหี้ย
นี่แหละสัตว์
กูเล่นด้วยกูเล่น
เล่นควยของกู
เล่นด้วย
เฮ้ยเนียนเนียน
มันเนียนมันเนียน
เนียนเหรอจัด
ไอ้เหี้ยเนี่ยเนียนไอ้สัตว์ เนียนเหรอไอ้เหี้ยเอาไอ้สัตว์ เนียน เนียนอ้าว
เฮ้ย ระเบิดใส่หน้าตัวเอง
อ้าว
อ้าว
อีกแล้วเหรอ
กดแป๊บเลย
แม่ด่านนี้มันร้อนซะเหลือเกิน เฮ้ยเสือใจเย็น
โอ้ยไอ้สัตว์
อุ้ยคนแรงอะ แทงมันเล่นมาเล่นมาเลย คุยเพื่อนกูมีจรวด คุยอะไรเอ้ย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  จัด อ้าวไปไหนอ่ะ ของอ่ะ รู้ไหม
เอามันไอ้สัตว์
อาม ตบแม่งให้ตบให้เหี้ย อย่าดื้อเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบ
รู้จักคน
เดี๋ยวพี่ตบเลย
โตปะ
ปืนใหญ่
ปุ้งปุ้ง
ปุ้งบุ้งยังยังดื้อ ฟันให้ฟัน ไอ้เหี้ยนี่เนียนเลยเนี่ย เออ ดูหลุมกูอี อันแน่
อันแน่ อันแน่แน่แน่
อันแน่ อันแน่
อันแน่
เฮ้ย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 ตายเลยเหี้ย
นั่นแน่ ไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์
ตายโดนต่อยเหี้ย <coughs> ด่าอะไรเนี่ย แครปสแครป ของเต็มเลยว่ะ
ปัด
ร้อนจะเหลือเกินนะ
โอ้
กูบวกพันโลงไอ้สัตว์
เพื่อน พันโลงเว้ย
เฮ้ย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 นั่นแน่ไอ้สัตว์
อะไร ไอ้สองมันหลาย
รู้นะจะทำอะไรออมโอ้ยเหี้ยแล้ว
งัดแม่งเลยงัดแม่งเลยงัดแม่ง
ข้างล่างมีศึกหนัก
แย่ แล้วฆ่าซะ
ตบให้
เออเออ
ทำเนียนนี้อ่ะ
เดี๋ยวแม่จะตบให้ แม่ตบให้ เฮ้ยจะตายหาแล้วนี่ไงล่ะเหี้ยหน้าเขียวเลยมึงไปบวกมาก
เฮ้ย เฮ้ย
ลืมตัวไม่มีเกาะแม่งอย่ายืนบวก
เนี่ย
เออ
โอ้โห
เอาละที่หายหัวระเบิด
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
อัพ
ดาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอา
เอาดิเอาดิ
ไอ้นี่สัตว์
เย้ยไม่ได้เล่นเลย
เอา อุ้ย
ไอ้นี่
นั่นดิ
อ้าว
บอกว่าเมื่อกี้ที่เอ้ยเก็บอะลูกที่มันปลา
เบรกคอนกรีต
โอ้โห
ใส่กันเลยเนี่ยแหละ
เหี้ย
ไปเก็บไอออมเสร็จเดี๋ยวไปเก็บไอบาส อันเนี้ยทำคนไม่มีทางสู้
เออเอาไปเอาไปใส่มันใส่มัน
กูมีเกาะ
หยุดอะ
ยืนดูหาพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจังเลย
อ้าวไอ้สัตว์
นี่ยิงมั่งเหี้ย
อุ้ย
ยิงมั่ง ตบให้
โอ้ย
ตบให้ ตบ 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 งัดแม่งเลยเหี้ย ตบให้ ไม่อะใช้หมวก งัด จะไฟ กระเทงเหน่งกูเนี่ย หัวเหน่งเหน่งกูเนี่ย จังงัด จังงัด
ครับ
จังงัดละบาท เฮ้ยกันไม่ได้เว้ย ทีมแม่ง ทีมแม่ง ทีม <laughs> จัด จะบวก กับกูเหรอ ว้ามีสี่จังหวะ ทีมแม่งเลยทีมแม่งเอออ้าว ตายคู่ไอ้ ไอ้ที่หนึ่งเนี่ย ปรับกู ไอเสือร้าย ยังไงกูก็ต้องสองรางวัลสิอ้าว ออมเหมา สามเลย
เหมาเลยวะสามรางวัลล่างอะนะ
แอร์ เหมาแทนกูไปเลย